ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลงเยวกมือขึ้นมานับนิ้วครู่หนึ่งเป็นไปไม่ได้ ยังเหลือเวลาอีกเกือบครึ่งเดือนจึงจะคลอด บางครั้งก็คลอดก่อนกำหนดฮูหยินเหยาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาก หลงเยเว่สายหน้าไม่เคยถามแล้วท้องโตเท่ากับของ ส่วนมากจะเป็นลูกสาวลูกสาวมีแต่จะเลยกำหนดไม่มีคลอดก่อนกำหนดลูกชายจึงจะคลอดก่อนกำหนดได้ เจ้ารู้มากเสียจริง หลงเยเว่เอ่ยอย่างทอดถอนใจว่าเกี่ยวกับเรื่องให้กำเนิดลูกข้าได้ศึกษาค้นคว้ามานานแล้ว ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าข้าไม่เอาไหนหรือเขาไม่เอาไหน ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ท้องเสียทีข้าร้อนใจจะตายแล้วทุกเดือนเมื่อฤดูของข้ามาข้าก็อยากจะฆ่าคนกำแพงด้านหลังบ้านข้าถูกข้าเตะจนล้มไปหลายครั้งแล้ว ฮูหยินเหยาพูดยิ้มยิ้มว่าเจ้าอย่าร้อนใจไปเลย นี่ก็ต้องรอบุญวาสนา หลงเยเว่ยักไหล่ตอนนี้ข้าปล่อยวางแล้วไม่ว่าอย่างไรเรื่องสามีก็รอมาตั้งหลายปีแล้วรอลูกก็สามารถรอได้อีกหลายปีบำรุงร่างกายของเจ้าหกให้ดีก่อนค่อยว่ากัน พูดถึงเจ้าหกทั้งใบหน้าและดวงตาของนางล้วนแสดงให้เห็นถึงรอยยิ้มสดใสน่ามองทำเอาฮูหยินเหยาต้องเบือนสายตาออกไปอย่างไม่ตั้งใจทำให้อดนึกถึงคำพูดของหยวนชิงหลิงไม่ได้ อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงขึ้นมา นางเองก็เคยใช้สายตาที่เต็มไปด้วยความรักเช่นนี้มองคนคนหนึ่งเสียดายที่เวลาผ่านไปนานมากแล้วคนคนนั้นก็ไม่คู่ควรที่จะฝากทั้งชีวิตเป็นคนสารเลวคนหนึ่ง หยวนชิงหลิงไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็ยิ่งรู้นึกปวดเมื่อยเอวมากขึ้นนอนลงก็ไม่ได้ยืนขึ้นยิ่งทำไม่ได้ราวกับเอวจะหักเสียให้ได้ จะให้เรียกหมอหลวงมาดูหรือไม่แม่นมสี่เอ่ยอย่างเป็นห่วง หยวนชิงหลิงพูดว่าไม่น่าจะมีอะไร เมื่อครู่ก้มเอวมากไปหน่อย มันเอ๋อพูดว่าเช่นนั้นท่านหันหลังไปข้าน้อยจะนวดให้ท่าน หยวนชิงหลิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ใช้มือยันที่โต๊ะเอาไว้ร่างกายโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยหมันเอ๋อจึงนวดเบาๆที่ด้านหลังของนางนวดไปสักพัก นางก็โบกมือไม่ไหวข้าอยากไปห้องน้ำอีกแล้วไปอีกแล้วฮูหยินเหยานิ่งอึ้งเจ้าเพิ่งจะกลับมาเองนะ ข้าคงท้องเสียปวดหน่วงมากหยวนชิงหลิงลุกขึ้นมาเพิ่งเดินไปได้สองก้าวรู้สึกผิดปกติขึ้นมาแล้วก็ยืนนิ่งจากนั้นก็มองฮูหยินเหยาด้วยความสิ้นหวังอยู่บ้างสวรรค์ข้ารู้สึกว่ารอให้ไปถึงห้องน้ำไม่ไหวแล้ว ฮูหยินเหยาหาหนึ่งเสียงเกิดอะไรขึ้น เมื่อเช้าเจ้ากินอะไร นางยื่นมือไปประคองหยวนชิงหลิง หันหน้ากลับไปสั่งการแม่นมสี่แม่นมรีบไปเรียกหมอหลวงมาจะท้องเสียเวลานี้ไม่ได้ พูดแล้วก็เดินไปพร้อมกับอาซี่คนหนึ่งอยู่หน้าอีกคนอยู่ข้างหลังประคองหยวนชิงหลิงออกจากประตูตรงไปยังห้องน้ำ แม่นมสี่ก็รีบร้อนไปตามตัวหมอหลวง หยวนชิงหลิงนั่งอยู่ในห้องน้ำชั่วครู่ความรู้สึกปวดหน่วงนั้นก็ไม่หายไปเริ่มค่อยๆรู้สึกปวดมากขึ้นเรื่อยๆยืนขึ้นเปิดประตูประคองข้ากลับไปข้าเดาว่าจะคลอดแล้ว หาตอนนี้ฮูหยินเหยาเหลือเพียงความรู้สึกตกใจรีบเข้าไปหิ้วปีกราวกับเป็ดพาหยวนชิงหลิงกลับไปยังตำหนักข้างเพิ่งจะประคองให้นอนลงที่เตียงน้ำคร่ำก็ทะลักออกมาหมันเอ๋อรีบถอดเสื้อผ้านางออกอย่างรีบร้อนเพิ่งจะถอดก็เห็นหัวดำๆหัวหนึ่งโผล่ออกมาแล้วทำเอาหมันเอ๋อตกใจจนร้องเสียงหลงเซถอยเหยียบอากาศจนล้มลงไปที่พื้น ออกมาแล้วหรือฮูหยินเหยาตกใจมาก นางเคยคลอดลูกแต่ไม่เคยทำคลอดมาก่อนทำไมจึงได้เร็วเช่นนี้หลงเยเว่รับใช้ด้วยบังตอ บังตอ ไม่กันไกลฮูหยินเหยาริมฝีปากสั่นกึ่งหมอบอยู่บนเตียงรับหน้าที่เป็นนางผดุงครรภ์ หยวนชิงหลิงรู้สึกว่ามีพละกำลังสายหนึ่งเกิดขึ้นมาเองกดและดันลงไป ตอนนี้เพิ่งจะรู้สึกว่าปวดท้องขึ้นมาบ้างแล้วความปวดที่เอวก็ยิ่งรุนแรงขึ้นทนไม่ได้จนต้องร้องออกมา ศีรษะและใบหน้าของเด็กโผล่ออกมาและชั่วครู่เดียวก็ลื่นไถลออกมาทั้งตัวฮูหยินเหยารีบยื่นมือไปรับเอาไว้หลงเยเว่เอากรรไกรลนอยู่บนไฟด้วยมือที่สั่นเทานางเกือบจะเป็นลมไปแล้วประสบการณ์ที่นางมีทั้งหมดล้วนอยู่แต่ในตำราเท่านั้น อาซี่นั้นตกใจจนยืนบื้อไปแล้วเพื่อท้องสองของหยวนชิงหลิงแม่นมสี่ได้เริ่มเตรียมการไว้ตั้งแต่หลายเดือนก่อนในจวนมีการเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างรอให้นางให้กำเนิดแต่คิดไม่ถึงว่าจะคลอดที่ตำหนักฉินคุณนี้ เต๋อกงกงรู้ว่าพระชายารัชทายาทจะให้กำเนิดแล้วก็วิ่งออกไปหาไท่ซ่างหวงอย่างล้มลุกคลุกคลานคุกเข่าลงหน้าประตูลื่นไถเล่าไปโดยตรงไท่ซ่างหวงไท่ซ่างหวงพระชายารัชทายาทคลอดแล้วคลอดแล้ว คลอดแล้วไท่ซ่างหวงลุกขึ้นมาอย่างกระทันหันเซอยู่สองก้าวประคองโต๊ะเอาไว้ตะคอกว่า ตามหมอหลวงหรือยังเร็วไปรายงานรัชทายาทรายงานฮ่องเต้ พะยะค่ะพะยะค่ะเต๋อกงกงลุกขึ้นมาก็รีบวิ่งไปทางด้านนอกทันที ฮ่องเต้หมิงหยวนกำลังปรึกษาหารือกับเหล่าขุนนางใหญ่อยู่ในห้องทรงพระอักษร ได้ยินรายงานว่าพระชายารัชทายาทคลอดลูกในตำหนักฉินคุนก็ทิ้งเหล่าขุนนางที่อยู่เต็มห้องออกไปทันที เพิ่งจะถึงตำหนักฉินคุนก็พบกับหวงกุ้ยเฟยเข้าฝ่ามือของหวงกุ้ยเฟยสั่นเทาเป็นเพราะว่าท้องแรกของพระชายารัชทายาทนั้นคลอดยากมากเมื่อครู่คนที่มารายงานไม่ได้แจ้งสถานการณ์อย่างชัดเจน ฉะนั้นตอนนี้จึงถูกทำให้รู้สึกตกใจจนหน้าซีด วันนี้อยู่เหวินเฮาอยู่ที่กรมการพระนครเขาก็รู้ว่าหยวนชิงหลิงเข้าวังคิดว่าคืนนี้สามารถกลับไปเร็วหน่อยก็จะรวดเข้าวังไปรับนางกลับจวนด้วย วันนี้มีคดีต้องเปิดศาลเพื่อไต่สวนคดีฆ่าสามีนี้ฆาตกรกล่าวอ้างอยู่นานมากปฏิเสธที่จะยอมรับผิดและการเปิดศาลวันนี้มีพยานบุคคลใหม่ฉะนั้นการเปิดศาลวันนี้สามารถตัดสินได้ทันที หลังจากจัดการคดีนี้เสร็จสิ้นแล้วเขาก็จะเริ่มลาหยุดอยู่เป็นเพื่อนยายหยวนช่วงคลอด ในที่สุดฆาตกรก็ยอมรับผิดหลังจากอยู่เหวินเฮาตัดสินแล้วก็รีบกระตุ้นให้คนในกรมทำสำนวนคดีส่งให้กรมอาญาให้กรมอาญาอนุญาตลงมา จึงสามารถประหารฆาตกรได้ ใต้เท้ามีคนมาจากในวังต้องการพบท่านพลตระเวนเข้ามารายงาน คนในวังมาหรือเจ้าไปบอกว่าข้ารู้แล้วให้เขารอสักครู่ ข้าจะเข้าวังไปพร้อมเขาอยู่เหวินเฮาเงยหน้าขึ้น คิดว่าบางทีอาจเป็นไท่ซ่างหวงให้คนมาบอกว่าให้เขาไปรับตัวหยวนชิงหลิงช่วงพลบค่ำไท่ซ่างหวงตอนนี้จุกจิกมากเป็นพิเศษแค่เรื่องเดียวก็คอยกำชับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอรับพลตระเวนออกไปไม่ทันไรก็วิ่งกลับมาด้วยสีหน้าร้อนรนใต้เท้าใต้เท้า คนในวังคนนั้นบอกว่าพระชายารัชทายาทให้กำเนิดลูกในตำหนักฉินคุณแล้ว เอ๋ใต้เท้าล่ะ อยู่เหวินเฮาวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วราวกับพายุหมุนตลอดทางได้ยินแต่เสียงหัวใจที่เต้นรัวมีความรู้สึกราวกับจะเป็นลมอย่างไรอย่างนั้น จูงม้าได้ก็วิ่งทันทีไม่สนว่าเป็นม้าของใครวิ่งห่อตะบึงอย่างไม่คิดชีวิตข้างหูมีเสียงร้องอย่างเจ็บปวดทรมานของยายหยวนตอนที่คลอดลูกดังขึ้น สวรรค์สวรรค์สวรรค์คุ้มครองด้วย ห่อม้าวิ่งอย่างรวดเร็วเข้าวังไม่มีเวลาสนใจข้อห้ามควบม้าในวังหลวงวิ่งตรงไปยังตำหนักฉินคุณจากนั้นก็พลิกตัวลงจากหลังม้าชั่วขณะนั้นเท้ายืนไม่มั่นคงเกือบจะล้มขมำไปวิ่งเข้าไปด้านในด้วยความโซเซ เจ้าห้าฮ่องเต้หมิงหยวนเห็นเขาวิ่งตรงไปยังหลังตำหนักอย่างไม่คิดชีวิตก็ร้องเรียกขึ้น อยู่เหวินเฮาได้ยินเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ถ้าหากยายหยวนคลอดลูกอยู่ข้างในเขารู้ว่าต้องอยู่ที่ห้องไหนเพราะเคยอยู่มาก่อน ด้านนอกตำหนักข้างมีคนอัดแน่นเต็มไปหมดหลงเยเว่กับอาซี่นั่งอยู่ที่ระเบียงด้วยท่าทีขวัญหนีดีฝ่อเห็นเขามาถึงอาซี่อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมารัชทายาทท่านมาแล้ว ดวงตาทั้งสองข้างของอยู่เหวินเฮาถูกลมพัดจนแดงก่ำเห็นท่าทีของอาซี่เช่นนี้คิดถึงตอนที่ยายหยวนสลบไปก่อนหน้านี้ในสมองก็มีเสียงอื้ออึงดังขึ้นมาความเจ็บปวดที่คุ้นเคยระลอกหนึ่งแล่นเข้ามาในใจอากาศถูกบีบอัดอย่างรุนแรงให้ออกไปจากทรวงอกชั่วขณะนั้นรู้สึกหายใจไม่ออกล้มตัวแข็งลงไปทันที ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่เก้าร้อยสี่สิบแปด ทุกคนต่างก็ตกตะลึงทำไมยังไม่ทันได้พูดจาสักคำคนก็เป็นลมไปก่อนแล้ว องครักษ์รีบเข้ามาประคองตัวเขาขึ้นแบกเข้าไปวางไว้ที่เก้าอี้กุ้ยเฟยกดเอาไว้และนวดเคล้นเป็นเวลาชั่วครู่จึงเห็นคนค่อยๆฟื้นขึ้นมา เห็นดวงตาของเขามีท่าทีราวกับจะแตกร้าวอาซี่ก็รีบตะโกนว่าคลอดออกมาคนหนึ่งแล้ว แม่ลูกปลอดภัยยังรอคลอดอีก หนึ่งคนสมองของยูเหวินเฮามีเสียงอื้ออึงขึ้นมาอีกคว้าตัวเต๋อกงกงที่อยู่ข้างๆทันที ทั้งหมดมีกี่คน เต๋อกงกงแทบจะร้องไห้ออกมาแล้วข้าน้อยข้าน้อยก็ไม่รู้ นี่คลอดออกมานานแค่ไหนแล้วยังไม่เห็นคนที่สองออกมาหรืออยู่เหวินเฮาจะบ้าแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่พยาค่ะอาจจะคลอดแล้ว แต่ในห้องไม่ได้รายงานเต๋อกงกงถูกเขาควักคอเอาไว้แทบหายใจไม่ออก อยู่เหวินเฮาผลักเขาออกไปเดินอย่างรวดเร็วฝ่าเข้าไปตลอดทางแม้จะมีคนคอยขวางแต่ว่าเขาเหมือนกับสิงโตที่คลุ้มคลั่งไปแล้วใครจะขวางได้ เลิกผ้าม่านออกก็มีกลิ่นคาวเลือดลอยเข้ามาในจมูกฮูหยินเหยากับแม่นมสี่อุ้มเด็กเอาไว้หมอหลวงได้ถือกล่องยาถอยออกมาจากฉากกั้นแล้วเห็นอยู่เหวินเฮามาถึงก็รีบคุกเข่าลงยินดีกับองค์รัชทายาทที่ได้โอรสหนึ่งคู่ อยู่เหวินเฮายื่นมือออกไปเช็ดที่ใบหน้าทีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำตาหรือเหงื่อค่อยๆเดินเข้าไปช้าๆมีน้ำตารื้นขึ้นมาอยู่บ้าง เห็นได้ชัดว่าหยวนชิงหลิงเหนื่อยล้าอยู่บ้างเมื่อครู่มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นเล็กน้อยเจ้าห้าทิ้งระยะห่างเกือบจะครึ่งชั่วโมงก็ไม่ยอมออกมาหลังจากที่หมอหลวงมาถึงแล้วก็ให้กินยาเร่งคลอดเจ้าห้าจึงออกมาอย่างไม่รีบร้อน พระองค์รีบดูท่านชายแม่นมสี่อุ้มเด็กเดินเข้ามา เสียงของนางก็แหบแห้งไปแล้วเมื่อครู่ตกใจเป็นอย่างมาก นางไม่เคยทำคลอดมาก่อนในวังนี้แม้แต่นางผดุงครรภ์ก็ไม่ดีหมอหลวงคอยชี้แนะอยู่หลังฉากกั้นนางกับฮูหยินเหยาทำคลอดกันสองคน อาซี่นั้นแทบจะเป็นลมไปกลางสถานการณ์ ฉะนั้นจึงให้นางกับหลงเยเว่ออกไปด้านนอก ดูสิน่ารักน่าชังขนาดไหนแม่นมฉีอุ้มเด็กขยับเข้าไปอยู่เหวินเฮาไม่ดูด้วยซ้ำยื่นมือดันตัวนางออกไปจากนั้นก็เดินไปทางหยวนชิงหลิง สองขาของเขาอ่อนแรงจนไม่มีแรงเลยแม้แต่น้อยราวกับเหยียบอยู่บนนุ่นคุกเข่าลงข้างเตียงยื่นมือออกไปจับลูบที่ใบหน้าซีดขาวของหยวนชิงหลิงดวงตาร้อนเผาน้ำตาไหลออกมาเมื่อครู่ทำข้าตกใจแทบตาย หยวนชิงหลิงใช้หน้าแนบไปที่มือของเขาริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อยข้ารู้ว่าท่านกลัว ฉะนั้นจึงไม่กล้าบอกให้ท่านรู้ว่าข้าตั้งครรภ์ลูกแฝด ฉะนั้นหยวนเฮารีบเช็ดหน้าอย่างลวกๆเครื่องฟังเสียงหัวใจนั่นไม่ได้เสีย ไม่ได้เสียหยวนชิงหลิงหัวเราะขึ้นมายื่นมือไปลูบหน้าเขาเช็ดน้ำตาที่อุ่นร้อยออกไป อยู่เหวินเฮากัดมือของเขาเอาไว้พูดเสียงสะอื้นว่ายายหยวน เจ้ายอดเยี่ยมจริงๆไม่ได้เป็นดั่งใจท่านหวัง ไม่ได้คลอดลูกสาวหยวนชิงหลิงพูดพลางถอนหายใจ อยู่เหวินเฮาส่ายหน้าลำคอรู้สึกตื้อตันขึ้นมาเป็นระลอกไม่เป็นไร เจ้าปลอดภัยก็ดีแล้ว ดูลูกหน่อยเถอะหยวนชิงหลิงเอ่ยเสียงอ่อนโยน แม่นมสี่กับฮูหยินเหยาอุ้มเด็กเข้ามาฮูหยินเหยาไม่รู้ว่าเพราะอะไรเอาแต่ตัวสั่นเทาอยู่ตลอดร้องไห้จนตาแดงก่ำไปหมดตอนที่อุ้มเจ้าห้าเข้ามาขานางก็สั่นไปด้วย เพราะไม่มีผ้าห่อตัวเด็กเป็นหวงกุ้ยเฟยที่จัดการเอาเสื้อคลุมผ้าฝ้ายของไท่ซ่างหวงมาคลุมเอาไว้เด็กทั้งสองคนหน้าตาไม่ได้เหมือนกันสักเท่าไหร่ตอนนี้ยังดูไม่ออกว่าหน้าตาเหมือนใครแต่ว่าดวงตาทั้งสองข้างค่อนข้างดำสนิทและมันวาวมองอยู่เหวินเฮาไม่วางตา ตั้งแต่ท่านชายคลอดออกมาจนถึงตอนนี้ยังไม่ร้องให้สักแอะแม่นมสี่พูด เด็กทั้งสองดูวงบะนิ่งราวกับไก่อีกทั้งยังตัวไม่เล็กใบหน้ากลมๆนั้นมีสีชมพูราวกับรอยเลือดที่ไม่ทันเช็ดให้แห้งอยู่เหวินเฮายื่นมือไปลูบทีหนึ่งก็พบว่านั้นคือสีผิวที่แท้จริง เพียงเดี๋ยวเดียวก็มีลูกตัวกลมเพิ่มมาสองคนในใจของอยู่เหวินเฮารู้สึกสับสนมากแน่นอนว่าก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นลูกของตัวเอง อุ้มสักหน่อยหยวนชิงหลิงพูดเสียงเบา อยู่เหวินเฮานั่งอยู่บนพื้นเด็กทั้งสองถูกวางลงบนมือทั้งซ้ายขวาเบามากแต่ว่าท่าทีที่อุ้มนั้นราวกับหนักมาก หลังจากฮูหยินเหยาวางเด็กลงแล้วก็เช็ดน้ำตาอย่างแรงห้ามเสียสะอื้นให้ไม่ได้ อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงมองนาง นางจึงหันหน้าไปทางอื่นพูดด้วยเสียงสะอื้นว่าเมื่อครู่ยังคิดว่าเจ้าห้า น้อยมากที่จะเห็นฮูหยินเหยาเสียการควบคุมเช่นนี้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่นางตกใจมากจริงๆทำไมไม่ร้องไห้อยู่เหวินเฮามองลูกทั้งสองรู้สึกในใจไม่สมดุลยายหยวนลำบากมากขนาดนี้เขาตกใจจนวิญญาณแทบหลุดจากร่างแล้วแต่พวกเขาทั้งสองกลับนิ่งสงบได้ขนาดนี้จากนั้นก็วางลูกทั้งสองคนไว้บนตักตีไปคนละหนึ่งฝ่ามือบริเวณข้างก้นของเด็กทั้งสอง แต่ว่าเด็กทั้งสองยังคงนิ่งสงบเช่นเดิมแม้แต่ตาก็ไม่กระพริบ อย่าทำเช่นนั้นอย่าทำเช่นนั้นเพคะแม่นมสี่ตกใจมากรีบหลุดปากพูดออกไปนี่เพิ่งจะคลอดออกมาจะตีได้อย่างไรอีกทั้งยังตีแรงมาก นางแม้แต่ใช้แรงจับสักหน่อยยังไม่ทำไม่ลงเลย อยู่เหวินเฮายกความน่าเกรงขามของคนเป็นพ่อขึ้นมาตีไม่ได้ถ้าหากไม่เชื่อฟัง ภายหน้าจะถูกตีมากกว่านี้อีก พูดแล้วก็ค่อยๆขมวดคิ้วขึ้นมาในใจก็มีความกังวลเบาๆเมื่อครู่ตีไปหนึ่งทีไม่ใช่อยากจะตีจริงๆเพียงแต่ไม่ร้องให้จะเป็นใบ้หรือไม่ รัชทายาทรัชทายาทด้านนอกมีเสียงประจบของมู่รุกงกกงดังขึ้นมาพระองค์ดูเสร็จหรือยังรีบอุ้มออกมาให้ไท่ซ่างหวงกับฮ่องเต้ได้ชมบ้างฮ่องเต้มีรางวัลให้ อย่าเพิ่งรีบร้อนอยู่เหวินเฮายังไม่อยากจะอุ้มออกไปอยากจะอยู่กันสี่คนพ่อแม่ลูกอีกสักครู่ แล้วพระองค์จะอุ้มออกมาเมื่อไหร่มู่รุกงงถามขึ้น รอให้ผ่านไปหนึ่งถ้วยน้ำชาก็ออกไปแล้วอยู่เหวินเฮาพูดเสียงเรียบๆมู่รุกงงตอบรับเสียงหนึ่งก็ออกไปรายงานที่โถงใหญ่รัชทายาทบอกว่าผ่านไปหนึ่งถ้วยน้ำชาก็ออกมาแล้ว เมื่อครู่หมอหลวงออกมารายงานว่าท่านชายทั้งสองได้คลอดออกมาแล้วฮ่องเต้หมิงหยวนดีใจจนประทานรางวัลให้แก่บ่าวไพร่ในวังและผู้ติดตามรับใช้ทันที รออยู่เป็นเวลาครู่ใหญ่ไม่เห็นอุ้มท่านชายออกมารอจนรู้สึกร้อนใจไปหมดแล้ว ยังต้องเป็นเวลาอีกหนึ่งถ้วยชาฮ่องเต้หมิงหยวนบ่นอุ้มออกมาตอนนี้ไม่ดีหรือก็บอกว่าจัดการเรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรือ ไท่ซ่างหวงนั้นนิ่งสงบมากจะรีบร้อนไปทำไม เวลาหนึ่งถ้วยชาประเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้ว ใช่ข้างบนมีคนแก่คนแก่พูดจาฮ่องเต้หมิงหยวนไม่กล้าถามอีก เพียงแต่ผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งถ้วยชาแล้วเด็กก็ยังไม่อุ้มออกมาฮ่องเต้หมิงหยวนร้อนใจมากแอบมองไท่ซ่างหวงแวบหนึ่งเห็นเขาค่อยๆดื่มชาอย่างช้าๆราวกับไม่ร้อนใจอะไรก็ไม่กล้าถาม การรอครั้งนี้รอเป็นเวลาครึ่งชั่วยามเต็มๆฮ่องเต้หมิงหยวนโมโหจนควันออกหูแล้วคนก็ยังไม่ออกมาเสียที ถ้าหากไท่ซ่างหวงไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยเขาคงจะโมโหกราดเกรี้ยวน่าดูไปแล้ว ไหนเลยจะรู้ว่ากลับได้ยินไท่ซ่างหวงตบโต๊ะด้วยความโมโหไปเร่งอีกสี ฮ่องเต้หมิงหยวนมองไปจมูกของไท่ซ่างหวงแทบจะมีควันพุ่งออกมาแล้วไหนเลยยังจะมีความสงบนิ่งเหมือนเมื่อครู่ ในที่สุดอยู่เหวินเฮาก็อุ้มลูกทั้งสองคนค่อยๆเดินออกมาอย่างเนิบช้า อุ้มคนละหนึ่งคนอุ้มไปวางไว้บนมือของฮ่องเต้หมิงหยวนและไท่ซ่างหวง ฮ่องเต้หมิงหยวนราวกับได้รับของล้ำค่าสำรวจดูอย่างละเอียดไม่พูดไม่ได้ว่าเด็กคนนี้มีลักษณะที่ดีมากหน้าผากหนกนูนติ่งหูกลมเกลี้ยงปลายจมูกมีเนื้อแน่นเป็นลักษณะของคนที่มีบุญวาสนาสูงส่งโดยกำเนิด มาเปลี่ยนกันไท่ซ่างหวงมองดูอยู่ชั่วครู่ ก็เร่งเขา ฮ่องเต้หมิงหยวนจึงส่งเจ้าห้าให้ไท่ซ่างหวงตัวเองอุ้มเจ้าสี่มาอ้าวหนึ่งเสียงพวกเขาสองคนหน้าตาไม่เหมือนกันนี่นา อือไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ว่าต่างก็มีหน้าตาน่าดูมากไท่ซ่างหวงยืดคางพยักหน้าหนักๆทีหนึ่ง สายตามีแววแห่งความรักและเอ็นดูที่ยากจะพบเห็นปรากฏขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ